คือคนมีความรู้สึกว่า ทำไมท่านต้องมายุ่งการเมือง ทำไมเราไม่ เราไม่ต้องเข้ามา involve มากขนาดนี้ อันนี้ผมผมอยากถามท่านด้วยความรู้สึกอะคือผมรู้ว่าท่านอยากเป็น national clerk ต้องการช่วยทุกคนอะไรเงี้ยแต่คนจำนวนหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าคนที่เป็นคู่แค้นอะไรกับท่านนะครับคนทั่วๆไปมีความรู้สึกว่า มันปล่อยให้รัฐบาลเขาทำงานไปเราอยู่ข้างหลังเราไม่ต้องออกหน้ามากขนาดนี้ มันสามารถไหมครับ
ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มันปัญหามันเยอะ
ครับ
มันซับซ้อน ถ้าอ่านพระบรมราชโองการที่ลดโทษให้ผมเนี่ย
ผมเห็นครับ
ผมต้องรับใส่เกล้า แล้วผมจะอยู่เฉยโดยไม่สนใจปัญหาบ้านเมืองเนี่ย มันแสดงว่าผมไม่ถูกต้อง
โอเค
อืม
ถ้างั้นผมกลับมาถามเรื่องเศรษฐกิจที่คนอยากฟัง
ค่ะ ประเด็นของเรื่องเศรษฐกิจนะคะ ก็มีหลายมิติอยู่ค่ะอาจารย์อาจารย์จะเริ่มจากอันไหนดีคะเพราะว่าเห็น vision ของคุณทักษิณก็มีหลายอย่างอยู่เหมือนกันค่ะ
ผมเริ่มอย่างนี้ดีกว่า สิ่งที่ท่านพูดทั้งหมดเนี่ยที่ผมฟังมาตั้งแต่ต้นเนี่ยถ้าทำสำเร็จ จะทำให้ประเทศไทยเนี่ย พ้นจากการ ตกในกับดักที่เป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางไปเป็นประเทศที่มีรายได้ขั้นสูง
ต้อง เอ่อเอาเงินใหม่ เข้าประเทศเยอะๆแล้วเงินเหล่านี้ต้อง trickle down ลงไปถึงระดับล่าง เมื่อมันเงินมันสะพัด มันก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยเศรษฐกิจมันก็จะสร้างตัวมันเองขึ้น ตอนสมัยผมเป็นหาเสียงช่วงไทยรักไทย
ครับ
ผมผ่านตลาดเนี่ย มีแต่คนขายไม่มีคนซื้อ
ครับ
พอผมมาเป็นสักระยะหนึ่งเนี่ยพอหลังจากที่เราแก้ปัญหาหนี้ได้เราสร้างไอ้โอกาสใหม่ๆให้คนเนี่ย ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยขายดิบขายดี
แต่
เราก็ไปทำดูราคาสินค้าเกษตรซึ่งขึ้นต่อเนื่องต่อระหว่างช่วงผม